สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ บรรยากาศยามเช้า ไม่ได้ถ่ายคลิปตอนเช้าแบบเช้าเช้าเงี้ย เช้าตอนนี้ไม่มีคนตื่นมานานแล้ว ตื่นมาก็เจอพี่เหลาเว้ยคนแรก ตอนแรกผมตื่นตอนหกโมงละทีนี้มองมาปุ๊บเอ้า ยังไม่มีใครตื่นเลย ก็เลยนอนนอนสักพักนอนสักพัก ประมาณหกโมงยี่สิบก็ตื่นขึ้นมาอีกรอบก็เจอพี่เหลาครับ รถนั้นสตาร์ทถึงเช้าเลยวะ นั่นแหละ หรือว่าเพิ่งสตาร์ทคือเงินแหละฮะ อ๋อ จันชูยังไม่ตื่นเลยครับโอ้โห
โอ้ยแล้ว
เซบอยยังไม่ตื่นตื่นแล้วมั้งแต่ยังไม่ลงจากรถ เมื่อแต่น่าจะนอนเล่นโทรศัพท์อยู่ ดูไปแล้วนะดูไปแล้ว พี่ธงก็ น่าจะ ยังไม่ตื่นหรอก พี่ชูก็ น่าจะยังไม่ตื่นเห็นนอนอยู่ ประมาณหกโมงกว่าแล้วครับตอนนี้ ก็ หุงข้าวไว้นะ ตื่นมาก็ทำงานเลยอะยังไม่ได้กินข้าวนะครับก็ต้องหุงข้าวไว้ หุงข้าวไว้แล้วต้องกินประมาณเท่าเก๋มา นี่ข้าวเมื่อคืน กินเท่าเก๋มาก็ประมาณเกือบสิบโมงมั้ง ถึง ถึงไหมน่าจะไม่ถึงแล้วมั้งไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมไม่ค่อยได้ดูเวลาด้วยทำงานอย่างเดียว <laughs> ปั๊มลม นี่ก็เจ้าวาเลนไทน์ ไม่เอี่ยมเลย สะอาด สงสัยพี่เหลาล้างแน่นอนเลย พี่เหลาหรือใครล้างเนี่ย <coughs> สะอาดเอี่ยมอ่องไม่มีคราบจระบีเลยครับ พี่เหลาล้างแน่นอน ล้างจด ยามเช้าสดชื่นเสมอ นี่ครับบรรยากาศมันตอนนี้อากาศก็ อากาศแบบเย็นๆลมพัดหน่อย ลมพัดแล้วก็เย็นๆครับ โอ้ยังไม่ได้ยกหัวเลยครับเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยยกรถผมเออน้ำมัน power รั่ว ปั๊มปั๊มบนครับ ปั๊ม power บนรั่วครับโอ้สวยอะไรขนาดนี้ เช้าตรู่ เดี๋ยวผมจะพาไปชม มันรั่วออกไอ้ตรง เขาเรียกว่าอะไรเออกากบาทอ่ะ มันจะเป็นกากบาทลงมาใช่ไหมปึ๊บเป็นกากบาทแล้วก็จะลงมาต่อกับปั๊ม power นี่ตัวนี้ ตัวนี้ เห็นไหมเนี่ยอันนี้จะเป็นตัวปั๊ม power นะครับ น้ำมัน power คือมันรั่ว <coughs> มันรั่วซีลตัวบนเลยครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นซีลอยู่ไหม ไม่อยากยกลูกด้วยครับช่วงนี้ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ยกลูกก็น่าจะมีห้าพันมั้งถึงไหมเนาะ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าจะถึงห้าพันหรือเปล่า เฮ้ย นี่เดี๋ยวก็อยู่ตัวแล้วครับ ใช้ไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆอยู่ตัวแน่นอน อันนี้น่าจะรั่วอู้ รั่วคือน่าจะหยดแหละ ต้องเช็คน้ำมัน power ครับแบบนี้ รั่วได้ยังไง แต่ก็โชคดีอะที่ปั๊มล่างไม่เสียปั๊มที่มันติดอยู่กับเครื่องอะ ถ้าปั๊มที่ติดอยู่กับเครื่องเสียนะ <coughs> ไม่ดีแน่นอนแหละ อันนี้เดี๋ยวผมเช็คนะครับ ไม่รู้มีน้ำมันไหม เพราะว่ามันเพิ่งรั่วเมื่อวาน มีอยู่ มีอยู่น่าจะ น่าจะครึ่งหนึ่งนั่นนี่เนี่ยน่าจะเท่าเนี้ย เต็มมันเท่านี้ไงขีดสองนี่น่าจะครึ่งหนึ่ง อืม ใช่ไหมเนาะมองไม่เห็นด้วย โอ้ ได้อยู่ นี่น้ำมันเหลืออยู่ประมาณเท่านี้นะครับ เหลือเยอะอยู่ มันก็ยังไม่รั่วเยอะหรอกมั้งแค่หยดเยิ้มเฉยๆอะ <coughs> ถ้าเกิดไม่เสร็จงานนี้ก็คงจะต้องรีบต้องกลับไปเปลี่ยนซีลก่อนนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนซีลดูก่อน เพราะว่า ถ้าเปลี่ยนแล้วอยู่ก็โอเคครับ ถ้าเปลี่ยนแล้วไม่อยู่ก็ ยกลูกใหม่ เป็นร้านช่างโคเลยช่างโค แกน่าจะทำดีเนาะ พี่บอยไปทำก็ ทำ power เออก็ดีนะ ไม่มีปัญหาอะไร ตามชูตื่นแล้ว เป็นไงครับ เมื่อคืนไปถึงดาวพลูโต
หลับอย่างเดียวเลยไหม
<laughs> มันมันผ่อนคลายเลย เมื่อคืนเออ
ตื่นเช้ามาสด
พลังสี่สิบดีกรีครับ
เดี๋ยวไปวันนี้สายๆหน่อยเลย
โอ้ตาย
เช้าเช้าหลายวันแล้ว
เออ สักเจ็ดโมง <laughs>
ก็ปกติตักกี่โมง
เจ็ดโมง
เจ็ดโมง
อืมเจ็ดโมงก็ขยับรถเลย
วันนี้ก็ตักสายหน่อยประมาณ
เจ็ดโมงครึ่งอ่ะ
หกโมงครึ่งไหม
ยี่อันนี้มันหกโมงครึ่งแล้วพี่
อ่ะตักเลย
ไปพี่เล้าตักเลย พี่อ่ะ <laughs> พี่เล้านอนเปรย์เหรอฮะ พี่นอนเปรย์เหรอ ไม่หนาวเหรอ โอ้ ดูอ่ะ
ไม่มียุงด้วย ถ้าวันไหนมันไม่มีลม
หนาวแล้วนี่
ตกลงมันจะนั่น
ผ้าห่ม หล่นหมดแล้วของพี่เหลา โอ้ยเปื่อนหมดนี่ หลังก็จะพาแก ตามจริงน่าจะเอาไว้กับรถพี่ชูนะเอาไว้ดีๆ โอ้โทรนี่ก็เอามาทำไมไม่รู้ <laughs> นี่เอามาทำไมก็ไม่รู้ จานจูไปเดินดูงานแล้วครับโอ้ยเมื่อไหร่มันจะหมดเนาะดินฝั่งนี้นี่ ก็อยากแต่ง slope แล้วก็อยากทำ slope ตรงนี้แล้วโอ้ เมื่อยคักเมื่อยเนี่ยเท่ <laughs> รถดำก็จมโอ้
รถดำมาวิ่งช้า
เฮ้ยพี่ถ้าพี่เป็นรถดำพี่จะเข้าใจ ว่ามัน <laughs> มันไปไม่ได้ <laughs> ไปได้อยู่แต่สงสารรถ เหนื่อยแล้ว ไปไปเหยียบเยอะ ให้มัน เก็บไว้วันอื่นบ้างเก็บไว้เหยียบวันอื่นบ้างเหยียบวันเดียวมันก็ เดี๋ยวมันพัง <laughs> โอ้เสียบอยนี่ไม่ลงจากรถเลยเนาะ <coughs> เดี๋ยวผมไปเอาปั๊มน้ำมัน power แกก่อน เติมนิดเดียวพอเพราะว่ามัน น่าจะต้องเช็คเช้าเที่ยงเย็นเลย เดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามันหยดเยอะไหมถ้ามันหยดเยอะก็ ก็ต้อง เอาไปเช็คก่อน ไม่งั้นก็ ต้องเปลี่ยนซีลดูก่อนนะเพราะว่าผมยังไม่อยากยกลูกไงกลัวยกลูกแล้ว กลัวนี้มันมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนซีลอยู่ปุ๊บเออ ประหยัดงบไปได้อีกหลายบาทเลยนะ ลองดูก่อน โอ้ย ขอน้ำมัน power หน่อย ไหน อยู่ไหนตัว ยังไม่ได้ดูเลยเนาะคิดว่าไม่มี โอ้คุแตกหมดเลยวะ เลนหลุด โอ้มันเริ่มเปิดแล้วครับนี่ ดูอะ แกไม่ยิงน็อตข้างบนให้มันครบ พองเลยเห็นไหมนี่ <laughs> ไอหนุ่มท่อเบี้ยว ฮะ น้ำมันเกียร์ จะใช้เป็นน้ำมันพวงมาลัย power นิดเดียวเองพออยู่ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ว้าได้แล้วของปตท เดี๋ยวให้พ่อซื้อใหม่อีก